สวัสดีครับ
แต่พ่อ
มื้อนี้เราอยู่ ฮาร์เบอร์นะครับศรีราชาท่าเรือ
เบิ่งครับ
รอลงใหม่ครับ
เบิ่งรถรอครับ
เออทีมงาน
ทีมงานรอครับ
ใช้เอาเราคนเราตั้งเนี้ย ลงเพจด้วยนี่เพจบอลรถบรรทุกด้วยนี่ อืม หุงข้าวกินครับ นี่
เบิ่งทีมงานครับทีมงานรถรอ
เมื่อคืนคืนหนึ่งแล้วครับบ่บ่รู้ว่าคืนนี้จะได้นอนอีกบ่
ทีมงานรถรอ
ฮาร์เบอร์เด้อครับนี่ นี่ทีมงานมีลุงเรื่องครับนี่ สามคันครับ คันนี้รอก็มูนี่ แต่ว่าควรออกลายมือขึ้น <laughs> เออ เฮีย นี่รถเขียว ครับโอ้ตัวข้างผู้ใดมาอย่ามาเด้อ ไปไหว้เก่าพุ่น ติดหลาย นี่ครับบรรยากาศ คนรถ รถบ้านไผบ้านมัน อาโคกับผูเปนอนนี่แหละครับชีวิตคนรถ ผู้ใดว่าสบายมาลองเบิ่งเด้อ อืม อันนี้ก็เฮ็ดแนวกินครับ อันนี้ได้ซื้อกับข้าวถุงมา
ไอ้เนี่ยเกี่ยว ที่ผมมากินเด่นนะ เราแรกสุดอะ
อันนี้ก็เป็นต้มขาหมู แจ่วหุงข้าวกินเองครับปลากระป๋องก็มีละอันนี้ก็น้ำไว้ถ้าอาบในถัง แดงนี่ครับ นี่ครับปูปูเปนอนนี่ครับบรรยากาศ ชีวิตคนรถ ตกค้าง ในรถ ทีมงานเดียวกันครับมิตรรุ่งเรืองบุรีรัมย์ขนส่ง บรรยากาศ ตอนแรกบ่รู้ว่าคืนนี้สิได้ลงบ่ ลงแล้วก็ไปบ่ได้หรอกครับ แก่แล้ว โดยหัวหน้าเขียว หรือบ๊อบบี้ <laughs> ป๊อปปี้เออเออ ซื้อยังที่เหรอปลาหลอดผ้าอื่นเขียว <laughs> อืม เออหล่อเบี้ยว
เบิ่งครับเบิ่งรถฟันฟันตามผม
มันงัดกัน คนดำเลยเมื่อคืน กดมาหลายเบิ่งผ้าใบดำเลยเนาะ ควันขึ้นพูด ดับเครื่องอ่ะ
เมากับเมา
อืม
เมาเลย
เอาบรรยากาศนี่ละนอนเบิดนี่ท่านี่
เรียนมา
ก็ หาทุ่มเมื่อคืนเอิ้นเขามามาฮอดสองทุ่มเมื่อวาน นี่ก็หุงข้าว หุงข้าวกินนะครับ ข้าวหอมมะลิบ้านเฮาพุ่นละเอามาจากบุรีรัมย์เนี่ย
น้ำไปยัง
หน้าพะยัง เพราะว่าข้าวอยู่แถวนี้แข็งเนาะกินบ่อิ่มท้อง
สมมุติว่าพลเอกประวิตรได้เป็นนั่น
โอ้ยอย่าเว้าเรื่องการเมือง
นายก ว่าพ่อใหญ่ยังก็เฮ็ดหน้าที่ได้ดีกว่าว่ะ
เด้อ อ่า
พ่อใหญ่ก็เฮ็ดตำแหน่งได้ดีกว่า
อืม นี่ครับบรรยากาศ อยู่ไผอยู่มันมองๆแม่งๆผู้ใดมาคันเดียวก็ ถือว่าเหงาไปผู้ใดมาหลายคันจั่งซี้ก็สามคันก็ม่วนอยู่
เออมันก็มีอะไรเออกินครับ
อืม บ่อีสาดอกหมู่นี้มากับเมียมัน
กูซื้อมาให้เป็นเกือบเพื่อน ไปซื้อ
อิหยัง
ผลไม้มาเตรียม
บ่บ่ ซื้อหยัง นี่ห้องอื่นเอาห้องอื่นเอากำแพงนี่ บ่ว่าเก็บบักขามมาไว้มื้อเช้าอยู่ทะเลแหม คืนนี้สิได้ลงอยู่ดอกบอกเสี่ยชาติว่าน่าประมาณ สองสาม ทุ่มไปแล้วนะ
เขาออกตัวไปแล้วตัวหนุน
ฮะ สองสามทุ่มแล้วครับได้ลง
วนวนปั่น
ลงรถ
เขาออกตัวแล้ว
โอ้ นี่ครับ เก็บบรรยากาศมาให้เบิ่ง อันนี้อีกส่วนหนึ่งของร้านนะครับอยู่ฝั่งพุ่นเป็นร้อย
ว่า
<laughs> ฝั่งพุ่นพึ่งเข้ามา ร้านเทิงอีกห้าสิบฮอดบ่ห้าสิบพวงฮอดบ่ทั้งเทิง ร้านนั้นน่ะเป็นร้อยแท้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเฮาอยู่นี่ก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบนี่แหละครับนี่ เนี่ยบรรยากาศไม่ย่างไปถ่ายไกลดอก บ่ได้ขออนุญาตเขาเจ้า
ยางอันดอกบ่เห็นบ่
แม่นยางล้อดอกแต่ใส่ล้อนี่มันยกได้เด้ ก็เลยให้ใส่ ใส่มา แล่นได้เที่ยวเดียวแตกนะ ยกล้อแล่นเลยเหรอใส่ยางอะไร
บ่ใส่หล่อน
นี่คู่คู่นี่แตกเลย
บ่ใส่หล่อนน่ะ
ถามมา
บ้าบ่
รถไฟ
เนี่ย
ฮะ
นี่เป็นหยัง
ไม่ใส่ในล้อน่ะ
เขาบ่ใส่ยางแท้กันหรอก
ฮะ
คันนี้ต้องใส่ยางรอ
อ่าลูกน้องนี่
อืม
งานหมันนี่โทรมาดีเว้ยฮัลโหล ว้า
งาน
เมียทองลาเจ้าโทรมาเยาะเย้ยบ่
ฮัลโหล โทรมาเยอะๆบ่
เออ
เออ
เดี๋ยวแต่นี้ <laughs> ก็พูดแต่มื้อเช้าก็เห็น เออ อ่าครับ
โทรมาเยอะๆบ่นี่
สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซื่อดอกชีวิตคนรถ